รีวิวผล smoke หรือผลควันของสโมเกอร์นะครับก็ผลนี้ก็มีน้องๆขอมาเยอะอีกแล้วนะครับเออเดี๋ยวนี้แม่งกับขอแต่ผลเก่าๆกันนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไอ้ผลนี้นะครับมันจะมี skill อะไรบ้างและใช้ยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนไปดูนะฮะตอนนี้พี่เปิดเซิร์ฟวีให้เล่นฟรีๆสามเซิร์ฟนะครับย้ำว่าสามเซิร์ฟเลยครับจุกๆเลยครับเพียงแค่น้องๆเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของพี่นะครับแล้วก็พอมันขึ้นหน้านี้มานะครับให้กดโหลดเกม Eggyparty พี่หน่อยนะครับพอโหลดเสร็จนะครับเซิร์ฟวีจะอยู่ข้างล่างสามเซิร์ฟฟรีๆนะครับไม่เสียตังค์นะครับแลกกับการโหลดเกมสปอนเซอร์ให้พี่หน่อยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก่อนไปดูนะฝากกดหัวใจและฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วครับไปดู skill ของผลควันนะครับพร้อมกันเลยครับผมแดกเลยครับแดกโชว์เลยนี่กินเลยนะครับอ่าผลควันนะครับมีทั้งหมดสี่ skill นะครับผลควันนี่เป็นผลโลเกียนะครับเออเห็นมันจะอยู่ระดับกากๆนะแต่มันเป็นผลโลเกียนะครับนี่เดี๋ยวไปให้มอนตีให้ดูครับ ง่ะ สโมเกอร์ไงกระสอบทรายแห่งวันพีชครับ แต่มันตีเราไม่โดนเนี่ยล่ะมาดู skill แรกนะครับ Smoke Slam นะครับตัวตัว Z นะครับเราจะง้างหมัดควันแล้วก็ ทุบไปที่พื้นนะครับ โคตรเบา โอเคต่อไปแล้ว skill ที่สองนะครับ Smoke Bomber นะครับนี่ครับ skill ขี้นกครับ เฮ้ยแต่ผมชอบ skill นี้มากเลยนะ เราจะบินใช่ป่ะแล้วเราจะทิ้งขี้นกลงมาครับ skill มันคือระเบิดควันนั่นแหละครับดูดิ ดูเล่นสนุกนะ skill เนี้ยเออเออแต่เราเรียกขี้นกนะครับมันเหมือนขี้นกนะครับโอเคครับต่อไป skill ที่สามนะครับตัว X นะครับ Smoke Blast นะครับ หมัดอ๋อน่าจะเป็นหมัดควันปะ โอ้มีเฉือนด้วยควันเฉือน what the what the ควันเฉือนเดี๋ยวลองใช้อีกทีหนึ่งนะควันเฉือนควันเฉือนวับนี่แน่ stun ปะวะเฮ้ยเหมือนเหมือนแบบมันงงงปะคือเวลาโดนแล้วมันงงงอะครับอันนี้ผมไม่ได้โมโนเองใช่ปะคอยดูนะทุกคนดูคือไอ้นี่มันเดินหาผมอยู่ใช่ปะไหนไหนตัวนี้นะ มันเดินหาผมอยู่นะแล้วผมปล่อย skill สองไป เนี่ย อ๋อมันติด stun เว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะโอเคได้อยู่นะครับต่อไป skill ulti นะครับตัว C นะครับ Smoke Liberation โอ้ชื่อเท่จังวะกดตัว C นะครับปื๊ดแล้วปล่อย ระเบิดควันออกมารอบตัวมันเป็นพายุนะฮะเมื่อกี้ damage สี่พันหนึ่งเออมันก็แรงอยู่นะรู้สึกว่าแรงกว่าผลในระดับเดียวกันนะฮะเดี๋ยวลองใช้ ulti อีกทีนะครับอ่ากดตัว C นะครับ ผู้เอ้ยวงใหญ่ว่ะโอเคได้อยู่นะครับก็ก็น่าจะดีที่สุดในผลระดับเดียวกันแล้วปะหรือว่าไอ้ผลบาร์กี้ดีกว่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวผลควันนะครับคงไม่ต้องทวน skill นะครับเพราะว่าก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ โอเคก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนถึงจุดๆนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย